สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวยวันนี้สนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้ค่ะ บ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้นะคะมีในส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนะคะเป็นในส่วนของห้องนอนด้านหน้า นะคะด้านหน้าก็จะเพิ่มห้องนอนขึ้นมาอีกนะคะหนึ่งห้องเดี๋ยวสนัทพาไปดูรายละเอียดค่ะ ค่ะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้นะ ฉาบนอกฉาบในนะคะเสร็จแล้วนะในส่วนของตัวบ้านนะตรงนี้เป็นในส่วนของระเบียงนะคะถ้าใครได้ไปดู อี พี หนึ่งเนาะเป็นในส่วนของระเบียง ในส่วนของระเบียงนะก็ต่อเติมออกมาอีกนะคะหนึ่งห้องนอน ด้านหน้าหนึ่งห้องนอนด้านในนะคะมีหนึ่งห้องนอนณตอนนี้บ้านหลังนี้นะคะสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะออกมาจากตัวบ้านแบบนี้ ในส่วนของเชิงชายใต้หลังคานะคะก็จะเป็นเชิงชายไม้แท้ ทั้งด้านข้างและด้านหน้านะคะจะเป็นเชิงชายไม้แท้นะ นี่เลย อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำก็จะยื่นออกมาจากตัวบ้าน ฝ้ารอบนอกนะคะก็จะเป็นฝ้าแผ่นเรียบแบบนี้เลยนะ ในส่วนของหลังคานะคะเป็นหลังคาสันไทยสีอลูซิ่ง อ่าอันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะห้องน้ำจะยื่นออกมาจากตัวบ้านแบบนี้ อันนี้สนัทให้ดูด้านหลังนะคะเป็นหลังบ้าน ค่ะและฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นทางด้านซ้าย ฝั่งทางด้านซ้ายจะมีหน้าต่างนะคะอยู่ทั้งหมดสามช่องแบบนี้เลยนะคะ ในโซนด้านขวาจะไม่มีหน้าต่างนะคะโซนด้านขวานี้เจ้าของบ้านก็ก่ออิฐ บล็อกปิดสนิทเลยนะคะเพราะว่าฝั่งโซนทางด้านขวานี้ ก็จะติดกับบ้านอีกหลังหนึ่งของเจ้าของบ้านนะคะเจ้าของบ้านหลังนี้นะมีบ้านสองชั้น นะคะอีกหลังหนึ่งเนาะจะอยู่ทางด้านขวา อ่าอันนี้ก็เป็นบ้านหลังที่สองนะคะก็จะอยู่ทางด้านซ้าย สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้นะเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่จำกัดนะคะก็เพื่อนๆก็จะเห็นนะคะฝั่งทางด้านขวา เจ้าของบ้านจะมีบ้านอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะสองชั้นอันนี้ก็จะเป็นหลังที่สองนะคะทรงโมเดิร์นชั้นเดียว ด้านหน้าระเบียงนะคะก็จะเพิ่มห้องนอนนะคะออกมาอีกหนึ่งห้อง บ้านหลังนี้สองห้องนอน ฝั่งทางด้านขวานะคะก็จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้าน อ่าอันนี้นะคะก็จะเป็นในโซนของระเบียงหน้าบ้านเนาะ ด้านหน้าห้องนะคะคุณช่างก็จะยื่นออกมาอีกนะคะหนึ่งเมตรยี่สิบนะในโซนนี้ และล็อกด้านขวาก็จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงหน้าบ้านความกว้างอยู่ที่สองเมตรยี่สิบคูณสี่เมตรสามสิบค่ะโล่งๆกว้างๆแบบนี้เลย ยกพื้นสูงสองอิฐบล็อกนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบริเวณหน้าบ้าน ในส่วนของโครงสร้างหลังคาระเบียงหน้าบ้านจะใช้โครงไม้ ค่ะเดี๋ยวสนัทพาไปดูภายในนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะสนัทก็ยืนอยู่ภายในนะคะบริเวณห้องโถงนะคุณช่างก็กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่เนาะ
มันเอากว้างนี่ไม่ได้แล้วที่บังคับ
พื้นที่บังคับเนาะในส่วนของห้องน้ำ ยื่นออกไปข้างนอกเมตรยี่
ตรงสามเมตร
นั่นเลย
น่าจะสามเมตรสิบ
สามเมตรสิบนี้ อ่าอันนี้เป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะก็ยื่นออกนอกตัวบ้านเมตรยี่สิบนะ ปูกระเบื้องแล้ว คุณช่างก็เคลียร์ข้างในนะคะเตรียมจะปูพื้นแล้ว นี่อันนี้ บริเวณห้องโถงนะคะ อ่านั้นห้องนอนห้องที่สองนะที่ยื่นออกไปเนาะ เดี๋ยวสนัทให้ดูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะนี่ห้องนอนห้องที่หนึ่งก็อยู่ตรงนี้ ค่ะและนี่ก็เป็นบริเวณห้องนอนห้องที่หนึ่งนะห้องนอนห้องที่หนึ่งก็จะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งช่องนะคะเป็นหน้าต่างไม้วงกบไม้ บ้านหลังนี้ประตูไม้วงกบไม้เช่นกันค่ะความกว้างของห้องนอนอยู่ที่สองเมตรยี่สิบคูณสามเมตรสิบทั้งสองห้องเลยนะคะ คุณช่างก็กำลังช่วยกันเคลียร์งานนะก็จะ ปูพื้นเร็วๆนี้ ในส่วนของภายในนะคะโครงหลังคานะก็จะใช้เป็นโครงเหล็ก ในส่วนของโครงหลังคาระเบียงหน้าบ้านจะใช้เป็นโครงไม้ ใต้ชายคาก็ฉลุด้วยไม้แท้เช่นกันค่ะ อันนี้สนัทพามาดูห้องนอนห้องที่สองนะคะห้องนอนห้องที่สองกว้างสองเมตรยี่สิบคูณสามเมตรสิบเช่นกัน ส่วนบริเวณนี้นะคะอันนี้เจ้าของบ้านเนาะก็มีไอเดียนะคะให้คุณช่าง ยกพื้นขึ้นมาอีกนะคะประมาณสี่สิบเซนติเมตรทำเป็นเตียงนอนสำเร็จแบบนี้เลยนะคะจะได้ไม่ต้องโยกย้ายไปไหนนะ บริเวณนี้เป็นเตียงนอนนะคะก็ความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบคูณสามเมตรสิบค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นโดยรวมห้องนอนห้องที่สอง ตอนนี้สนัทก็ออกมาจากห้องนอนห้องที่สองแล้วนะคะ ก็ยังเห็นคุณช่างเคลียร์งานอยู่นะ บ้านหลังนี้ห้องโถงโล่งกว้าง สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หลังนี้กว้าง สี่เมตรสี่สิบ ยาว เก้าเมตรสามสิบ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบจุดเก้าสอง ตารางเมตร ณ ตอนนี้นะคะก็หมดงบประมาณไปแล้ว วัสดุบวกค่าแรงช่าง หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทค่ะ ในส่วนของค่าแรงช่างณตอนนี้นะคะคุณพ่อเจ้าของบ้านแจ้งว่าค่าแรงช่างก็หมดไปแล้วประมาณ หกหมื่นสามพัน บาทนะคะ สำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้นะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สามแล้ว รายละเอียดเกี่ยวกับงานโครงสร้างนะคะ สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ อี พี หนึ่งสอง สานัทจะมีรายละเอียดไว้ให้ในนั้นนะคะ ตอนนี้ก็ บ้านนะคะก็เดินทางมาถึงขั้นตอนก่ออิฐฉาบปูนเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปคุณช่างก็จะปูพื้น ในส่วนนี้สานัทจะมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านได้ชมอีกครั้งในขั้นตอนต่อไป พร้อมกับแจ้งราคาด้วยนะคะ แต่ละขั้นตอนเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ